ครับมื้อนี้ก็มาสู่รายการเชฟกระทะสอดนะครับ เป็นแนวๆนี่มันอยู่ผู้เดียว
มื้อนี้ก็มีเมนูคือขัวหนู เออผัดเผ็ดหนู
อ่า
นี่ก็ตำเครื่องเรียบร้อยแล้วมันจะเอาเครื่องลงเครื่องลงกระทะ
สูตรใด เป็นสูตรใด
มันมันไกลๆมันไกล
นี่เป็นขัวหนู เมนูเด็ดนะครับ
เผ็ดเผ็ดหนู
เอาไปไป
เออ
โอ้ย
นี่ <coughs> โอ้กินเด็ดเผ็ด กินสุดยอดได้กินนี่
โอ้ กินคือเหียบเลย
เป็นเมนูเด็ดของ ประจำคนอีสานก็ว่าได้ละไปเนาะ
อ่า
ขัว ขัวเครื่องเนี่ย ให้มัน ให้มันขึ้นกินทรงกินให้มันหอมไปแปดเฮี้ยนพุ่นละไปเอาง่ายๆซะเนาะ เนาะ
ไม่มันใส่หลายแท้มัน
อ๋อเดี๋ยวออกเดี๋ยวสิขัวหนูมันเป็นสเต็ป ต้องให้หนูสุกก่อนเอามันออก
อ่ะอันนี้เป็นหนูเลยดิ
อันนี้คือหนูหนูหน้านี่ฟักเรียบร้อยแล้ว
อ่าเอาลงไป
เอาเอาลงทอดก่อนเลยมันสุก มันจังว่ามันหอมมันนวลหมดแล้วไปเอา ในคนข้างบ้านนี่ คิดว่าอยากน้ำมันละไป
คันเขาไปขายอาจารย์ไม่ไหวนะ
แต่เป็นจานกับจานละร้อยพุ่นละไปกันกินกันถึงภัตตาคารแต่คันเบิดนี่นี่เป็นพันนี่
เออ
นี่เบิดนี่นี่บ้านหนึ่งเลยล่ะ ตะกี้น้องขายพิธีกรได้ไหม ไม่ตะกี้ก็ไม่ผมไปเฮ็ดอาหารขายอยู่เล่าวนี่
เออ
จานทั้งสี่นี่ผมขายจานละร้อยห้าสิบ
เออ
โอ้ยมากหลายคนเล่าวนั่นอาหารทั้งสี่ ยกมือสิมันเสียบมันเสียบ
เออ
อืม
แน่นอนวะ
เด็ดเลยมันที่เด็ดบักขนาดเลย แต่ว่า
พัดเนี่ยใช้เวลาโดนโดนมัน
ผัดจนว่ามันสุกออกอาการเหลียงหอมแต่ว่ารสชาตินี่เป็นจะเสียบดากซะเหลือเกินล่ะผมบายแล้วเนี่ย
แจกเลย
นี่คือผัดเผ็ด เอาลงผัดเนี่ยมันสุกเวลาเฮาไอ้เอาไปผัดใส่เครื่องปรุงแล้วเนี่ย มันสิบ่แซ่บแต่มันบ่สุกนั่นน่ะ
เราไปเทียบ
เอาเลยทานได้จีเริ่มปรุงเอาได้บัดนี้
เอาท่าเลย
เออ นี่ครับเป็นขั้นตอนการปรุง ซีอิ๊วขาว ใส่ลงไปบ่ต้องเยอะหน่อยๆพอ เพื่อความหอม ใส่ตัวนี้แหละมันกับโบแมนละมันก็มีผงชูรส จังหน่อย รสดีสี่บาทแต่รสเก่านี่แพง หน่อยๆโอ้ ลดลงไปนิดนึงนี่ว่างั้น ขัวไปเรื่อยๆล่ะตามสเต็ปของเรา พอได้เวลาจังหน่อยแล้วเอาก่อนน้ำมาใส่หน่อยใส่น้ำบัดนี้ เอาผู้ช่วยเชฟน้ำไม่ใส่น้ำโอ้ น้ำซุปต้มใบจากสวีเดน ใส่ลงไปยังหน่อย อ่า
อันนี้พักยังไปตัว
อันนี้ก็คืออีตูอีตูไทยครับมัน คนไทยเขาก็เอิ้นว่า ผักกะเพราแต่อีสานเอิ้นอีตูไทย
เอา
เฮ้ยแซ่บ
เป็นไง
แซ่บ แซ่บมากๆ
เอา เด็ดเลยมันเนี่ย
เด็ดสเลตี